สวัสดีครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าในช่วงการเรียนในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับอิทธิพล เยอะมากจาก โควิดนะครับ ก็น้องๆหลายๆคนก็ไปเรียนที่โรงเรียนไม่ได้ต้องไปเรียนออนไลน์ รู้เรื่องบ้างส่วนใหญ่ก็จะไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ ในช่วง 2 ปีนี้ทางเราเนี่ยก็เลยซุ่มทำ สิ่งหนึ่งขึ้นมาที่จะเอามาช่วยน้องๆได้นะครับ นั่นก็คือ Course ออนไลน์ของครูตู่ นะครับ ทีนี้ Course ออนไลน์ของเราเนี่ยมันพิเศษยังไง อย่างแรกเลยก็คือว่าครูที่เรา เลือก เข้ามาทำ Course ออนไลน์เนี่ยคือเราเลือกจากครูที่มีประสบการณ์สูงมากๆที่สอนวิชานั้นอยู่ในครูตู่ นะครับ และ สอนเด็กที่เป็น homeschool คำว่าสอนเด็ก homeschool ก็คือว่าจะสอนตั้งแต่ เด็กคนนั้นไม่มีความรู้ในเนื้อหาวิชานั้นเลย แล้วก็ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ปูพื้นไปจนแบบเนื้อหาครบ แล้วก็ต่อยอดด้วยเทคนิคการทำโจทย์ พูดง่ายๆก็คือใน Course ออนไลน์ที่เราทำเนี่ยครับตลอด 2 ปีที่เพิ่งเสร็จเนี่ยฮะ มันจะ มีทั้งการเหมือนการเรียนที่โรงเรียนโดยสมบูรณ์แบบ และยังมีติวเตอร์บวกในตอนท้ายอีกต่างหากนะครับ เราพยายามทำให้มัน complete ที่สุด เรียกได้ว่าเหมือนกับเด็กคนนึงไม่ได้เลือกวิชานี้แต่อยากทำวิชานี้สามารถ ลง Course ออนไลน์คอร์สนี้แล้วเข้าไปดูแล้วดูซ้ำ พร้อมสอบ A star ได้เลยในคอร์สเนี้ยคอร์สเดียวนะครับ แม้กระทั่งในวิชาที่เป็น Science ครับเราก็ยังใส่พวกการทดลองเข้าไปครบทุก topic นะครับ เพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าเราอยากให้ตัว Course ออนไลน์ของเราเนี่ยมันครบจริงๆ เนื้อหาครบและละเอียดและมีเทคนิคในการทำโจทย์ด้วย นะครับ ซึ่งณตอนนี้เราทำเสร็จแล้ว 2 วิชาที่พร้อมที่จะให้น้องๆมาสมัครนะครับ อันแรกก็คือ English First Language นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เสร็จแล้วก็คือมี Chemistry นะครับ ถ้า ใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาในทุกช่องทางของ Krutoo Homeschool ได้เลย นะครับ เพราะว่ายืนยันเลยว่า เราใช้เวลาทำกันนานมาก แล้วเราเห็นความตั้งใจของครูมากๆ แล้วก็เนื้อหาเนี่ยอัดแน่นแน่นอนนะครับ เรียกได้ว่าคุณเรียนเนี้ยคุณไม่ต้องเรียนพิเศษเลยก็ได้ หรือเด็กบางคนที่แบบเรียนไม่เข้าใจมาเลย คุณสามารถใช้คอร์สเนี้ยเพื่อพลิกสถานการณ์ ทำเกรดดีๆให้กับคุณได้เลยนะครับ ถ้าสนใจติดต่อเข้ามาในทุกช่องทางของ Krutoo Homeschool ได้เลยครับ